ไปเลย ก็ต้องทากล้อง กล้องนี่ทาคนอยู่
ถือว่าให้ความร่วมมือครับภาครัฐ นับจำนวนคน เกิดแห่งคุณงามความดีและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุค พร้อมแล้วบ่ นาสหปัญจศีลานิยาจามาปัญจศีลานิยาจามา
นิมนต์หลวงพ่อ วันนี้นิมนต์หลวงพ่ออยู่ต่อไปอยู่เป็นต้นโพธิ์ต้นไทร ให้ญาติโยมได้พึ่งพาอาศัยอยู่เย็นเป็นสุขครับ
ปะทังสมาธิยามิ ปาณาติปาตาเวระมณี มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สองห้าหนึ่งศูนย์
อ๋อสร้างแต่ปีหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์นี่
ใครมาสร้างครับหลวงพ่อครับ
เจดีย์นะครับ ก็มาขับไล่จะให้ รื้อให้ถอน จะไม่ให้ พระมาจำศีลภาวนานะครับ ผมก็เลยได้ถามประวัติ ที่ตั้งวัดมาก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับ แล้วก็ห้าร้อยแปดก็เสร็จไปได้ฉลอง แล้วก็ถามทางอนุรักษ์ว่ามันอยู่ในเขต อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาเขาว่าอย่างนั้น อยากให้หลวงพ่อนี่ มาจำศีลภาวนาเพราะว่ามันก็ มีตั้งแต่ผมยังไม่ได้เกิดครับ เป็นพระบุรุษของ ศาสนาพุทธของชาวบ้าน ตั้งแต่หมู่หมู่ห้าหนองอุดมบ้านคลองทรายหมู่เจ็ด แล้วก็บ้านโนนอาวหมู่สี่ได้มาสร้างร่วมกันตั้งแต่สมัยปีพศสองพันห้าร้อยสี่ครับ
ขออนุญาตเพื่อจะตั้งเป็นสำนักสงฆ์หรือเป็นที่วัดต่อไปนะครับเพื่อชาวบ้านจะได้ มีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเพราะว่าตรงนี้มันเป็นบรรพบุรุษของหมู่บ้านนี้นะครับที่ตั้งแต่สร้างสร้างวัดสร้างอะไรมาทางเจ้าหน้าที่มาจะให้เขารื้อสิ่งของนี้ออกไปรวมทั้งสิ่งต่างๆที่อยู่ในนี้ซึ่งชาวบ้านเขาก็ไม่ไม่ไม่เห็นด้วยนะครับเหมือนกับว่าไปทำร้ายจิตใจเขามากเกินไปนะครับก็เลยอยากจะฝาก ชาวบ้านเนี่ยก็เลยร้องขอใช้สิทธิ์นะครับทำเป็นหนังสือแล้วก็ยื่นเข้าไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ ขอให้ชาวบ้านเนี่ยได้ มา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 ใช้พื้นที่ตรงนี้ด้วย โดยชาวบ้านที่มาเนี่ยก็จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจะช่วยกันดูแลรักษาป่าต่อไปครับ
ครับผมครับ
ครั้งแรกก็ไม่คิดว่าจะมีการร่วมมือจากญาติโยมแบบนี้นะ จะจะเห็นว่าคัดค้านการที่ว่าจะให้ รื้อถอนเนี่ยก็ไม่คิดว่าเขาเขาจะมีศรัทธาคัดค้านมากมายขนาดนี้นะ นะ ก็รู้สึก มีความ บอกตรงๆว่าดีดีใจนะ อาตมาจะปฏิเสธถ้าสละตัวอาตมาเนี่ยถ้าเขาจะบอกให้ไปอาตมาก็ไปได้นะ อาตมาไม่ได้ยึดติด ว่าจะต้องอยู่ที่ใด